ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ มาอีกคันแล้วค่ะ คันนี้ค่ะกับ Honda Africa Twin คันนี้เนี่ย ลูกค้าค่ะ เอามาจอดไว้หนึ่งคืนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ พี่ขวัญก็เริ่มไล่ระบบไฟให้ เพราะว่ารื้อระบบไฟที่ติดมาก่อนนะคะ เพราะว่าเขาเคยมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ไหลเหมือนกันนะคะรื้อระบบไฟเก่าออกพร้อมกับติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ร้อยวัตต์ของเรานี่ เป็นตำแหน่งนี้นะอะพร้อมกับคันนี้ค่ะ จัดเต็มระบบค่ะกับจอ Android Auto นะคะสำหรับนักเดินทาง อย่างที่เรียนแจ้งเลยว่าจอ Android Auto ของเราเนี่ยสามารถติดตั้งได้กับรถทุกรุ่น ทุกยี่ห้อเลยนะนี่นะคะ เดี๋ยวตำแหน่งเนี่ยต้องมาเทียบหน้างานอีกทีนึง
เดี๋ยวก่อน สโลแกนจอห์นดอโต้คืออะไร
คืออะไรล่ะ
อ้าว ก็คือ ไม่ต้องเสี่ยงกับการซื้อ
เออ ไม่เสี่ยงกับการซื้อ
มา test มาลองมาลองเชื่อมต่อมาจับมาสัมผัสก่อนตัดสินใจสั่งซื้อได้นะ
อ่า อืมนี่
ไม่ต้องเสี่ยงกับการซื้ออะคำเนี้ย
อ่าโอเคนี่นะคะ
โอเค
นี่เลย เดี๋ยวติดจอใหม่นะคะ แล้วก็ส่วนตำแหน่งของรถแต่ละคันเนี่ยเราต้องมาดูกันหน้างานนะ อ่าเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปจ้า เอาละค่ะ การติดตั้งจอ Android Auto นะคะ จะเป็นการเดินระบบจากแบบนี้เลยค่ะ ต่อจากแบตเตอรี่แบบนี้ใช่ไหมพี่ขวัญอ่า
ต่อจากไฟเลี้ยงท้าย เปิดกุญแจแล้วทำงานนะครับไม่มีเลี้ยงตลอดนะ
ค่ะ อ่าใช่
อ่า ทางเราก็มีซ็อกเก็ตฝากสายประมาณนี้นะครับ ผมครับนี่ครับก็มีนะ
ค่ะ
ดีๆ เราก็มีไม่ใช่ไม่มีคือบางทีเนี่ยนะครับผมฮะบางเคสบางเขาเรียกว่าบางสายไฟก็ไม่สามารถย้ำได้นะ เพราะมันสายไฟมันเล็กนะครับผมฮะแต่เงี้ยย้ำได้นะครับ
อ่าใช่
ผมฮะแล้วก็สามารถแยบได้นะครับ ผมฮะ
ใช่ นี่นะ
ยับเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่อย่างนี้เลยนะครับ ผมนี่เลยฮะ ซ็อกเก็ตเสียบไปเลยอย่างเงี้ยนี่ครับ มาได้มาตรฐานมากเลยครับเนี่ย
อ่า นี่นะคะ ดูการเก็บงานซะก่อนนะ
อืม
เป็นประมาณนี้เลยนะ อ่า นี่รีวิวให้ดูค่ะ เวลาการต่อวงจรกับจอ Android Auto นะ แต่รถแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันนะแต่ละรุ่นเอ่อวิธีการ
ไม่เหมือนกันแล้วแต่ที่มา
อ่าเอ่อรถแต่ละคันวิธีการก็ไม่เหมือนกันเหมือนกัน อ่า แต่นี่เบื้องต้นกับ Honda Africa Twin ค่ะ อ่า เดี๋ยวรอติดตามต่อไป Honda Africa Twin ค่ะ อ่า เอาละค่ะ ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากลูกค้าเขามีบาร์นี่
อันนี้เลย
อ่า เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ ใหญ่โตเบลอบราอะ เนื่องจากลูกค้าเขามีบรามาให้แบบนี้ ก็เลยสามารถติดตั้งกับตำแหน่งนี้ได้เลย เชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวคันลูกค้ามาเนี่ย มือถือลูกค้ามาเนี่ยก็จะเชื่อมต่ออีกทีนึงนะ
อ่า
อ่า
อยู่ระยะสายตาพอดีเลยนะครับ ผมฮะอยู่แบบนี่เลยนะครับ ผมตั้งแต่ไมค์แล้วต่อขึ้นมาข้างบนเลยนะ เดี๋ยวตอนเนี้ยกำลังการทำการเชื่อมต่อนะครับผมกับโน้ตสิบอยู่นะนี่ครับ วิธีการเชื่อมต่อไม่ยากนะครับ ประมาณ 15 นาทีเอ้ย15 วินาทีนะครับ ผมนี่เลยนี่ครับอ่าเชื่อมต่อง่ายครับผมฮะรับโทรศัพท์ได้ดูแผนที่ได้ฟัง Spotify ได้ลิงก์เข้าบลูทูธเข้าหมวกกันน็อกได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับนี่ครับ ตัดมาแล้วนะครับ นี่ครับ มีเสียงเลยเห็นไหมครับ แบ่งเป็นหน้าจอสองหน้าจอได้ครับ เห็นไหมครับ มา โอเค มายังไงต่อ
อ่าเอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งจอ Android Auto สินค้าเป็นพรีออเดอร์มัดจำ2,000 บาทนะคะ ประมาณ 15 วันนะคะ นัดวันเข้ามาติดตั้งนะ
ลืมไปลืมไปลืมไป
ว่า
มันสั่งงานด้วยเสียงนะครับ
อ่า
อืมจังหวัดชุมพร
ไปแต่ชุมพรอ่ะนะ
เพราะไปเป็นจังหวัดเดียว
อ่า นี่นะคะ ไปแล้วจ้านำทางไปแล
พอเราปักหมุดไว้แล้วไงครับ
้ว
ผมมันเลยโผล่มาเห็นไหมครับ
อ่า
ก็เลยไปเลยนะครับ
อ่า นี่ เอาละค่ะ เอาละค่ะ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้
อ่ะเป็นไง
อ่ะโอเค
เอาละค่ะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ
สะดวกสบาย
ปฏิวัติการเดินทางไม่ต้องเสี่ยงกับการซื้อมาสัมผัสมาลองลิงก์ก่อนได้เลยนะคะ สนใจจอ Android Auto รับประกัน 6 เดือนกันน้ำ IPX7 นะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่เพจขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลยจ้า
ตำแหน่งพอดีเลยนะครับผมฮะแสงไม่แยงตาด้วยครับ พอดีเลยครับ โคตรชัดอะครับผม
อ่า โอเคสวัสดีค่ะ
โอเค